ยกที่3ก็คือยกแรกยาโคบเอซาวชกกันในท้องใช่ไหมยกที่2ชกกันด้วยถั่วแดงใช่ไหมยกที่3ศึกชิงพระพรปฐมกาลบทที่27เมื่ออิสอัคชราและตามัวท่านก็เรียกเอซาวบุตรคนโตของท่านมาแล้วบอกว่าลูกเอ๋ยครับพ่อผมอยู่นี่ครับอิสอัคก็อายุมากแล้วเราไม่ทราบว่าตอนนั้นอิสอัคอายุเท่าไหร่แต่ว่าน่าจะอายุมากทีเดียวท่านก็บอกว่านี่นะพ่อก็แก่แล้วแต่ก็ไม่รู้ว่าพ่อจะตายเมื่อไหร่ดังนั้นเจ้าจงเอาอาวุธของเจ้าเอาธนูไปเอาคันธนูไปที่ทุ่งไปล่าเนื้อมาให้พ่อกินแล้วทำอาหารอร่อยอร่อยที่พ่อชอบต้องอร่อยด้วยนะแล้วพอพ่อกินแล้วพ่อจะได้อวยพรเจ้าก่อนตายพ่อนะพ่อพลาดเพราะอะไรรู้ไหมพลาดเพราะกินคือพ่อเรียกมาอวยพรก็จบแล้วใช่ไหมแต่พ่อว่าไหนๆก็จะอวยพรแล้วใช่ไหมก็ให้มันทำอาหารอร่อยๆมาให้เราด้วยดีกว่าปฐมกาลนี้พลาดเพราะกินกันเยอะเลยนะครับเนี่ยคำอวยพรของพ่อก่อนตายในความเข้าใจของคนในสมัยนั้นมันคือพินัยกรรมแล้วก็เมื่ออวยพรแล้วเปลี่ยนแปลงไม่ได้แก้ไขไม่ได้เป็นเหมือนกับพินัยกรรมที่พ่อเขียนเอาไว้ให้ชีวิตของอับราฮัมกับอิสอัคต่างกันเล็กน้อยตอนช่วงปลายๆเนี่ยชีวิตของอับราฮัมจบลงด้วยความสุขความสำเร็จสุขภาพแข็งแรงแล้วก็จากโลกนี้ไปแต่ของอิสอัครู้สึกว่าไม่เป็นเช่นนั้นในวัยชราของเขาเนี่ยสุขภาพทางกายก็มืดมัวไปสุขภาพฝ่ายจิตวิญญาณของเขาก็อ่อนแอลงทั้งที่เขารู้แล้วพระเจ้าบอกเลยในท้องแล้วว่าพี่จะปฏิบัติน้องเขารู้อยู่แล้วว่าคนที่พระเจ้าจะเลือกให้ได้รับพระพรเนี่ยคือน้องไม่ใช่พี่แต่เนื่องจากธรรมเนียมเนี่ยมันก็ต้องอวยพรลูกคนแรกใช่ไหมแล้วก็เขาคงจะรักเอซาวมากกว่ารักยาโคบก็เลยเอาใจเชียร์แล้วก็อยากจะอวยพรแม้นจะรู้ว่าเป็นสิ่งที่ขัดขืนน้ำพระทัยของพระเจ้าเดี๋ยวรู้ได้ไงเดี๋ยวจะมีบางข้ออธิบายอย่างนี้ชัดเจนรีเบคก้าเองก็รู้อยู่แล้วว่าพระเจ้าจะให้น้องเป็นใหญ่กว่าพี่แต่ดูเหมือนการกระทำของรีเบคก้าเป็นการกระทำที่ขาดความเชื่อในพระเจ้าเอซาวก็รีบออกไปครับพ่อเดี๋ยวผมไปล่าเนื้อมาทำอาหารอร่อยๆให้กับพ่อปรากฏว่ารีเบคก้าแอบฟังอยู่แล้วพอเอซาวออกไปรีเบคก้าก็รีบไปหายาโคบลูกชายสุดที่รักแล้วบอกว่าแม่ได้ยินพ่อพูดกับเอซาวพี่ของเจ้าว่าให้ไปทำเนื้อและทำอาหารมาแล้วเดี๋ยวเขาจะอวยพรจะมอบพรจากพระเจ้าให้ก่อนเขาตายเหมือนเป็นพินัยกรรมอย่างที่บอกใช่ไหมดังนั้นลูกเชื่อแม่นะเราไม่ต้องไปล่าเรามีแกะอยู่เยอะแยะไปที่ฝูงแกะของเราเอาแพะดีๆมาสักตัวหนึ่งแล้วเดี๋ยวแม่จัดให้เองแม่ทำอาหารอร่อยๆพ่อชอบแน่ๆเลยแล้วเจ้าก็ไปให้พ่อแล้วก็พ่อก็จะกินแล้วก็อวยพรเจ้ายาโคบตอบว่าโอ้ดูสิเอซาวเนี่ยขนก็ดกแต่ลูกผิวเกลี้ยงพ่อคลำตัวดูก็จะรู้ว่าฉันหลอกพ่อแล้วจะสาปฉันไม่ใช่ได้รับพระพรเมื่อแม่มีแผนการชั่วร้ายก็ได้นะแผนการเจ้าเล่ห์ปรากฏว่าเมื่อยาโคบได้ยินแผนการเจ้าเล่ห์ของแม่ไม่ดีแม่ไม่ดีที่ไม่ดีเนี่ยไม่ใช่เพราะมันไม่ดีนะเพราะว่ากลัวจับได้ใช่ไหมที่ยาโคบทักเนี่ยไม่ใช่บอกแม่ไม่เอาเราไม่ควรไปหลอกพ่ออย่างนั้นไม่ใช่ใช่ไหม แม่ เดี๋ยวพ่อจับได้ผมก็ตายสิแม่ดังนั้นแสดงว่ายาโคบเองเนี่ยก็เห็นดีอย่างยิ่งกับแผนของรีเบคาถ้าอ่านเผลอๆจะบอกว่าโอ้น่าสงสารยาโคบเนาะเขาทำไปเพราะว่าแม่จัดให้ไม่ใช่ตัวเองด้วยแหละ ไม่ดีแม่เดี๋ยวพ่อรู้คือไม่ใช่บอกว่าไม่ดีแม่ไม่ควรจะทำอย่างนั้นแต่ว่าบอกไม่ดีแม่เดี๋ยวพ่อรู้เดี๋ยวพ่อสาปฉันก็ซวยสิแม่แม่บอกว่าไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวแม่จัดการเอง แล้วเขาก็ทำตามไปเอาแพะมาให้แม่แม่ก็ทำอาหารให้แล้วรีเบคก้าเนี่ยก็อยู่กับอิซักมานานรีเบคก้าก็เลยเดาใจออกว่าจะทำยังไงโอ้พ่อแกตามัวมัวมองไม่เห็นละใช่ไหมดังนั้นเขาจะต้องดมแน่ๆเลยเขาตาไม่ดีแต่จมูกยังดีอยู่ดังนั้นเขาก็เลยเอาเสื้อของเอซาวมาผมว่าเวลาดมปุ๊บก็จะมีกลิ่นเอซาว แล้วก็พ่อเนี่ยแกชอบคำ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 จับจับดังนั้นก็เลยเอาหนังมาหุ้มหนังลูกแพะเนี่ยมาหุ้มที่ข้อมือแล้วหุ้มที่คอด้วยแล้วก็เอาอาหารให้ยาโคบยาโคบก็ถือไปใจตุ้มๆต่อมๆเข้าไปพ่อพ่อเจ้าคือใครเอซาวลูกหัวปีหัวปีเลยนะพ่อหัวปีของพ่อเนี่ยเชิญลุกขึ้นมากินแล้วก็อวยพรลูกเถิดพ่อก็บอกแม้นพ่อจะตามัวแต่หูพ่อยังดีนะไอ้นี่มันเสียงยาโคบนี่ไม่ใช่เสียงเอซาวสงสัยเป็นหวัดลูกนะเสียงเปลี่ยนไปนะพ่อก็ถามเอ๊ะทำไมมันเร็วจังเลยทำไมเสร็จแล้วโอ้ขอบคุณพระเจ้าพระเจ้าจัดเตรียมแป๊บเดียวก็เสร็จอันนี้อ้างพระเจ้าด้วยนะฮะนี่น่าเชื่อถือมากอิซักก็เลยบอกว่ามาใกล้ๆหน่อยแล้วก็เขาก็คำดูจับดูอันนี้เสียงเนี่ยเหมือนยาโคบก็จริงแต่ว่ามือสักๆแขนสักๆเหมือนเอซาวนี่เอซาวแน่ๆก็เลยจำไม่ได้ก็เลยกินอาหารอย่างอร่อยใช่ไหมแล้วก็เขาถามเจ้าเป็นเอซาวจริงหรือใช่ครับเป็นเอซาวยาโคบโกหกซ้ำอีกครั้งหนึ่งอย่างตั้งใจอย่างจงใจแล้วเขาก็กินอาหารพอกินอาหารเสร็จก็เข้ามาใกล้ๆสิขอดมหน่อยดมกลิ่นมันกลิ่นเอซาวเหม็นๆไม่ค่อยอาบน้ำเนี่ยใช่จำได้ดังนั้นก็เลยเขาคิดว่าเป็นเอซาวก็เลยอวยพรดังนี้นะครับว่าดูสิกลิ่นลูกชายข้าเหมือนกลิ่นท้องทุ่งที่พระยาเวห์ทรงอวยพรขอพระเจ้าประทานน้ำค้างจากฟ้าแก่เจ้าประทานความอุดมสมบูรณ์ของแผ่นดินทั้งข้าวเหล้าองุ่นใหม่มากมายแก่เจ้าขอให้ชนชาติทั้งหลายรับใช้เจ้าขอให้ประชาชาติโน้มคำนับเจ้าขอให้เจ้าเป็นเจ้านายเหนือพี่น้องและบุตรมารดาของเจ้าโน้มลงคำนับเจ้าใครแช่งเจ้าขอให้ผู้นั้นถูกแช่งใครอวยพรเจ้าขอให้ได้รับพรคำอวยพรนี้เนี่ยเป็นบทกลอนเวลาเราอ่านพระคัมภีร์พอเราเห็นมันขึ้นบรรทัดใหม่บ่อยๆสั้นๆเนี่ยแปลว่าเป็นกลอนยาโคบเข้ามาใกล้อิซักอวยพรเป็นกลอนแน่นอนไม่ต้องสงสัยไม่ได้แต่งเองเป็นการดลใจจากพระวิญญาณบริสุทธิ์พระเจ้าดลใจดังนั้นถ้อยคำของเขาจึงไม่ใช่แค่คำอวยพรธรรมดาแต่เป็นการเผยพระวจนะเป็นคำพยากรณ์ว่าสิ่งนี้เกิดขึ้น คือถ้าเขาพูดเป็นประโยคธรรมดายังโอเคใช่ไหมแต่ว่าพูดไพเราะเกินไปพอเป็นภาษาฮิบรูยิ่งโอ้โหเก่งกาจแล้วก็ไพเราะมากเลยรู้ว่าเป็นการดลใจของพระวิญญาณบริสุทธิ์คำอ้างอิงต่างๆคำพรเหล่านี้เนี่ยเป็นเหมือนคำพรที่พระเจ้าสัญญากับอับราฮัมเช่นการได้ครอบครองแผ่นดินมีลูกหลานนับไม่ถ้วนและเป็นพระพรแก่ชนชาติมากมายยาโคบก็ได้รับพรเสร็จแล้วยาโคบก็ออกไปพอยาโคบออกไปปั๊บแป๊บเดียวเอสาวก็กลับมาพร้อมกับอาหารจานอร่อยแล้วก็มาพ่อพ่อพ่อลุกขึ้นมากินเนื้อที่ลูกหามาได้แล้วอวยพรลูกเถิดแล้วอิสอัคพระคัมภีร์บอกว่าเจ้าคือใครลูกคือเอซาวลูกชายหัวปีของพ่อประโยคนี้นะครับพอได้ฟังดังนั้นอิสอัคก็ตัวสั่นมากยิ่งนักทำไมเขาตัวสั่นรู้ไหมอย่างที่เล่าเมื่อสักครู่นี้อิสอัคกับรีเบคก้ารู้อยู่แล้วตั้งแต่ในท้องว่าพระเจ้าเนี่ยจะเลือกยาโคบเลือกน้องแต่อิสอัคอยากจะทำขัดขืนน้ำพระทัยพระเจ้าเขาจะอวยพรเอซาวฉันจะอวยพรเอซาวทั้งที่พระเจ้าพยากรณ์ไว้แล้วพี่จะรับใช้น้องแต่ไม่เอาฉันจะอวยพรเอซาวแล้วพอมาถึงตรงนี้เนี่ยเขาตัวสั่นเป็นการยอมรับความพ่ายแพ้ต่อพระเจ้าใช่เขาสู้พระเจ้าไม่ได้แผนพระเจ้าลึกซึ้งวิธีการของพระเจ้าลึกซึ้งเหลือเกินเขาสู้พระเจ้าไม่ได้เขาพ่ายแพ้อย่างยอมจำนนต่อพระเจ้าในวัฒนธรรมสมัยนั้นคำอวยพรที่เป็นคำพินัยกรรมของพ่อเนี่ยเปลี่ยนแปลงไม่ได้ดังนั้นเมื่ออิสอัคอวยพรไปแล้วโอ๊ยเปลี่ยนใจไม่เอาขอโมฆะยกเลิกไม่ได้แม้กระทั่งตัวพ่อเองที่อวยพรก็ไม่มีสิทธิ์เปลี่ยนแปลงเมื่ออวยพรแล้วมันก็เป็นอย่างนั้นดังนั้นจึงชี้ให้เห็นว่าคำพรที่มาถึงยาโคบนี้เปลี่ยนแปลงไม่ได้แม้กระทั่งบิดาผู้ให้พรก็ไม่เปลี่ยนแปลงเป็นการกระทำที่เหนือเงื้อมือของมนุษย์ไม่ใช่เป็นสิ่งที่มนุษย์ทำเป็นสิ่งที่พระเจ้าจงใจทำถ้าแบบอื่นยังเปลี่ยนได้ใช่ไหมแต่พอมาถึงขั้นตอนนี้มันเปลี่ยนไม่ได้เปลี่ยนไม่ได้แต่ยังผิดคนน่ะก็แปลว่าพระเจ้าจงใจให้คนคนนี้ เป็นแผนของพระเจ้าจริงๆเอสาวก็บอกเอาพ่อพ่อพ่องั้นไม่มีพรเหลือให้ผมเลยเหรอให้ไอ้ยาโคบไปหมดเลยเหรอพ่อบอกโอ้พ่ออวยพรไปแล้วไอ้ยาโคบมันมาหลอกพ่อน้องของเจ้าหลอกพ่อเอาพรไปเรียบร้อยแล้วแล้วเอสาวบอกมันชื่อยาโคบจริงๆเลยไอ้จับส้นเท้าเนี่ยใช่ไหมซึ่งแปลว่าหลอกลวงไงมันโกงฉันสองหนแล้วเนี่ยครั้งที่แล้วมันก็หลอกซื้อสิทธิบัตรไปรอบนึงแล้วใช่ไหมสิทธิบัตรบุตรหัวปีเนี่ยตอนนี้มาหลอกเอาพระพรจากพ่อไปอีกแล้วพ่อไม่มีพระพรเหลือให้ผมบ้างเหรอแล้วพ่อก็บอกว่าพ่อตั้งเขาเป็นเจ้านายเหนือเจ้าเรียบร้อยแล้วเหลือพี่น้องทุกๆคนพ่อมีพรอย่างเดียวเหรอให้พรอย่างอื่นผมอีกได้ไหมแล้วอิสอัคก็กล่าวถ้อยคำซึ่งถ้อยคำนี้ในข้อที่39และ40ไม่ใช่คำอวยพรแต่เป็นคำพยากรณ์เป็นการเผยพระวจนะว่าอะไรจะเกิดขึ้นบอกว่าที่ดินของเจ้าจะอยู่ห่างจากความอุดมสมบูรณ์ของแผ่นดิน <laughs> ไม่น่าจะใช่พร และห่างจากน้ำค้างบนฟ้าเบื้องบนแต่เจ้าจะมีชีวิตอยู่ด้วยดาบและเจ้าจะรับใช้น้องของเจ้าแต่เมื่อเจ้าดิ้นรนเจ้าจะหักแอกของเขาจากคอของเจ้าต่อมาลูกหลานของเอซาวก็คือเอโดมนะภูเขาเอโดมเป็นที่แห้งแล้งว่างเปล่าแม้กระทั่งทุกวันนี้ก็ยังมีนะครับสามารถไปดูได้ดินแดนที่เป็นเอโดมเนี่ยก็จะเป็นที่แห้งแล้งแห้งว่างเปล่าแล้วก็มีเมืองอยู่ในภูเขาอยู่ในภูเขาเลยแต่ไปดูรูปก็จะเห็นนะเป็นแห้งแล้งว่างเปล่าภูเขาเหล่านี้อยู่ทางตะวันออกเฉียงใต้ของทะเลตายนะอยู่เยื้องๆมาทางใต้ของทะเลตายลูกหลานของเอซาวในประวัติศาสตร์ใช้ชีวิตด้วยการล่าสัตว์เป็นส่วนใหญ่คำพยากรณ์บอกว่าเจ้าจะต้องรับใช้น้องของเจ้าคนเอโดมได้ปฏิบัติรับใช้คนอิสราเอลหลายต่อหลายตอนตลอดช่วงประวัติศาสตร์ของอิสราเอลและสุดท้ายก็ถูกพิชิตและถูกกำจัดลงไปซาอูลมีชัยชนะเหนือคนเอโดมใน1เซมูเอลบทที่14ข้อที่47ดาวิดได้จับคนเอโดมมาเป็นทาส2ซามูเอลบทที่8ข้อที่14ซาโลมอนปกครองคนเอโดมคนเอโดมประท้วงก่อกบฏปฏิวัติก็ไม่สำเร็จก็ยังตกอยู่ใต้การปกครองของซาโลมอนเหมือนเดิม1พงกษัตริย์บทที่9ข้อที่14คนเอโดมอยู่ภายใต้การปกครองของยูดาห์หรืออิสราเอลทางตอนใต้ในสมัยของกษัตริย์โยรัมแต่สุดท้ายต่อมาพวกเขาก็กบฏได้สำเร็จคืออยู่ใต้การปกครองมานานในกบฏแยกตัวออกมาแสดงว่าอยู่ใต้การปกครองในสมัยของกษัตริย์อามาซียายูดาห์ได้ปราบปรามพวกเอโดมอีกครั้งหนึ่ง2พงกษัตริย์บทที่14ข้อที่7สุดท้ายแล้วคนเอโดมได้รับเสรีภาพจากยูดาห์อย่างถาวรในช่วงของกษัตริย์อาหัสเพราะว่าเป็นกษัตริย์ที่ชั่วร้ายก็เลยปกครองเอโดมไม่ได้พระเจ้าไม่อวยพร2พงกษัตริย์บทที่16ข้อที่6เอโดมก็เลยเป็นไม้เบื่อไม้เมากับอิสราเอลเรื่อยมาแต่ว่ารบทีไรก็มักจะแพ้อิสราเอลรบทีไรก็แพ้อิสราเอลแล้วก็อยู่ใต้การปกครองของอิสราเอลตามประวัติศาสตร์อันนี้หลังจากมาราคีมาแล้วนะครับในปี 129 ก่อนคริสต์ศักราชยอนเฮอร์คานัสได้พิชิตเอโดมยอนเฮอร์คานัสเนี่ยเป็นผู้นำชาวยิวในช่วงประมาณ100กว่าปีก่อนคริสต์ศักราชเนี่ยนะครับในราชวงศ์ในสมัยของราชวงศ์ฮัชโมเนียนดังนั้นก็มีผู้นำชาวยิวไปปราบพิชิตเอโดมในช่วงเวลานั้นด้วยตอนนั้นเนี่ยที่ยอนเฮอร์คานัสบุกไปแล้วก็ปราบเอโดมในสมัยก่อนพระเยซูเกิดประมาณ100กว่าปีเนี่ยก็ได้บังคับคนเอโดมให้เข้าสุนัตแล้วก็รวบรวมเขามาอยู่ใต้การดูแลปกครองของคนยิวแต่ว่าสุดท้ายต่อมาเฮโรดได้รับการสถาปนาเป็นกษัตริย์และปกครองเหนือยูดาห์เฮโรดมหาราชเป็นคนเอโดมสุดท้ายเจ้าจะหักแอกจากคอของเจ้าตอนจบตอนที่พระคริสต์จะมาแล้วเนี่ยนะที่คนเอโดมที่สั่งฆ่าเด็กเล็กๆให้หมดแล้วจะฆ่าพระเยซูอ่ะนั่นคนนั้นแหละคนเอโดมไม่ใช่คนยิวนะเฮโรดดังนั้นพอพูดถึงเอโดมในพระคัมภีร์จึงหมายถึงมักจะพูดถึงศัตรูของคนยิวดังนั้นยาโคบก็เลยได้รับการอวยพรไปแบบเป็นพระพรที่พระเจ้าสัญญากับอับราฮัมส่งต่อมายังอิสอัคและบัดนี้ก็ส่งต่อไปยังยาโคบส่วนเอซาวก็ไม่ได้รับพรแต่ได้รับคำพยากรณ์ว่าจะเกิดอะไรขึ้นแล้วก็เมื่อสักครู่นี้ที่อธิบายไปก็ใช่ ตามประวัติศาสตร์ก็เป็นอย่างนั้นจริงๆเอโดมตกเป็นเบี้ยล่างพ่ายแพ้ต่ออิสราเอลเรื่อยมาจนสุดท้ายถึงจะหลุดพ้นได้ในที่สุดตอนท้ายของบทนี้มาสรุปขมวดเรื่องราวเพื่อจะต่อไปยังบทต่อไปบอกว่าเอซาวก็เลยเกลียดยาโคบมากเอซาวลำพึงในใจด้วยเสียงดังคนได้ยินบอกว่าพ่อตายวันใดแกตายแน่ไอ้ยาโคบวันไว้ทุกข์ของพ่อใกล้เข้ามาแล้ววันนั้นข้าจะฆ่ายาโคบน้องชายของข้าเสียแล้วมีคนเอาเรื่องนี้มาบอกรีเบคก้ารีเบคก้าก็ไม่สบายใจมากรีเบคก้าบอกว่าโอ้นี่แน่พี่จะฆ่าน้องแล้วฉันจะต้องสูญเสียลูกชาย2คนในวันเดียวหมายความว่ารีเบคก้ากลัวว่าเดี๋ยวเนี่ยพออิสอัคตายไปเนี่ยเอซาวจะฆ่ายาโคบแต่พอเอซาวฆ่ายาโคบแล้วเนี่ยเอซาวจะถูกฆ่าหรือว่าถูกลงโทษหรือถูกอะไรต่างๆดังนั้นเขาก็จะสูญเสียลูก2คนเลยลูกคนหนึ่งตายลูกคนหนึ่งอาจจะถูกลงโทษถูกหินขว้างตายหรือถูกอะไรตายเนี่ยใช่ไหมดังนั้นเขาจะสูญเสียลูก2คนในคราวเดียวทำอย่างไรดีดังนั้นเขาก็เลยมาพูดกับอิสอัคแล้วใช้ตอนท้ายของบทก่อนหน้านี้ใช่ไหมว่าโอ้ใช่ใช่มีเหตุการณ์ร้ายเกิดขึ้นในครอบครัวของเราคือเอซาวเนี่ยไปรับหญิงฮิตไท2คนมาแล้วสร้างปัญหามากแต่เหตุการณ์ร้ายนั้นกลับกลายเป็นประโยชน์และเป็นพระพร รีเบคก้าใช้เหตุการณ์นั้นว่าอิสอัคอิสอัคลูกสะใภ้2คนของพวกเราเนี่ยคนฮิตไท2คนโอ้ยทำฉันทุกข์ใจปวดหัวเธอก็ปวดหัวมากเลยใช่ไหมนี่เนี่ยเรามีลูกเหลืออีกคนหนึ่งคือยาโคบถ้าเกิดยาโคบเนี่ยไปแต่งกับฮิตไทแบบนี้อีกไหวไหมเนี่ยไม่ไหวมั้งดังนั้นเรามาทำบางอย่างกันเถอะโดยการส่งเขาไปที่ไกลๆไปหาเมียไกลๆแถวๆบ้านเราบ้านเก่าฉันดีไหมเนี่ยดังนั้นก็เลยเหตุการณ์ที่ไม่ดีนั้นนะกลับเป็นบันไดนำไปสู่แผนการของพระเจ้าที่จะมาถึงต่อไปในบทนี้เราเห็นว่าแผนการของมนุษย์อิสอัคตั้งใจจะอวยพรเอซาวแต่ถ้ามันขัดกับน้ำพระทัยของพระเจ้าน้ำพระทัยของพระเจ้าก็จะสำเร็จอยู่ดีเอาใหม่แผนการไม่ดีของมนุษย์แผนการไม่ดีใช่ไหมรีเบคก้าไม่เชื่อว่าพระเจ้าจะอวยพรยาโคบโดยวิธีของพระองค์ก็เลยดัดแปลงวิธีของตัวเองหรือการพยายามที่จะหลอกลวงอิสอัคทั้งโดยรีเบคก้าแล้วก็ยาโคบเนี่ยเพื่อจะรับพระพรของพระเจ้าปรากฏว่าในที่สุดแผนการของพระเจ้าก็สำเร็จอยู่ดีสรุปแล้วไม่ว่ามนุษย์จะตั้งใจแน่วแน่แผนการของพระเจ้าก็สำเร็จไม่ว่ามนุษย์จะบิดเบือนบิดพริ้วขี้โกงแผนการของพระเจ้าจะสำเร็จไม่ว่ามนุษย์จะมีแผนอะไรก็ตามแผนการของพระเจ้าก็จะสำเร็จอยู่ดีวันนี้พระเจ้าทรงมีแผนสำหรับชีวิตของเราเรารู้แผนงานที่มีไว้สำหรับเจ้าเป็นแผนงานเพื่อสวัสดิภาพไม่ใช่เพื่อทุกขภาพเป็นแผนงานที่จะให้อนาคตและความหวังใจแก่เจ้าไม่ว่ามารซาตานศัตรู คนรอบข้างหรือใครก็ตามจะมีแผนยังไงจะบิดพริ้วจะขี้โกงหรือจะมุ่งมั่นทำร้ายเราหรืออะไรก็แล้วแต่สักเพียงไรก็ตามไม่ว่าเขาทำอะไรก็ตามแผนการอันดีเลิศของพระเจ้าในชีวิตของเราก็จะสำเร็จอยู่ดีให้เราอธิษฐานด้วยกันข้าแต่พระเจ้าขอบคุณพระองค์สำหรับวันนี้เราได้เรียนรู้ชีวิตของบรรพบุรุษแห่งความเชื่ออับราฮัมผู้เชื่อในพระเจ้ายอมจำนนต่อพระองค์อย่างสิ้นเชิงเมื่อเขาถวายทั้งสิ้นทั้งหมดแด่พระเจ้าถวายทุกสิ่งเขากลับได้รับทุกสิ่งกลับคืนมาอย่างมากมายขอให้สิ่งนี้ท้าทายชีวิตของเราที่จะยอมจำนนต่อพระเจ้าจะให้เกียรติพระเจ้ารักพระเจ้าและเชื่อฟังพระองค์เสมอตลอดวันคืนชีวิตของเราอธิษฐานร่วมกันในนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน